ญาญ่าแช่น้ำชื่นชมธรรมชาติบอกเลยรูปนี้ เซ็กซี่เบอร์ห้า สดชื่นเบอร์สิบ ญาญ่าแช่น้ำชื่นชมธรรมชาติ นางเอกสาวญาญ่าอุรัสยาโพสต์ลงไอจีอุรัสยา พร้อมเขียนแคปชั่น อยากได้อากาศแบบนี้ always please เป็นรูปที่ตนเองเล่นน้ำอยู่ในสระว่ายน้ำ สวมบราเกาะอกเล็กๆ เผยให้เห็นความเซ็กซี่ที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ โดยหลังจากที่สาวยาญ่าโพสต์ภาพและเขียนแคปชั่นไป ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย โดยหนึ่งในนั้นก็จะมีเต้ยจรินพร ซึ่งเข้ามาคอมเมนต์เป็นรูปหัวใจสีเขียว ส่วนงานนี้ก็น่าจะมีหนุ่มแบร์ณเดชน์ไปเที่ยวด้วยเหมือนกัน เพราะมีรูปออกมาว่าทั้งคู่ไปเที่ยวด้วยกันที่เขาใหญ่ พร้อมกับคู่ของหมากปริญและคิมเบอร์รี่ ว้าว แท็กทีมกันไปเที่ยวทั้งสองคู่เลย ทั้งสองคู่ก็เป็นคู่ที่น่ารักมากๆนะคะ ซึ่งแอดติดตามทั้งสองคู่ ว้าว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  ไปเที่ยวด้วยกันแบบนี้ หรือจะมีข่าวดีคู่อัพเปล่าอัพเปล่า เราบรรดาแฟนก็รอรุ้นรอเชียร์กันต่อไปนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยคู่ไหนทั้งสองคู่เนี่ยค่ะ ว่าคู่ไหนจะเข้าพิธีแต่งงานก่อนหลัง หรือจะเข้าพิธีพร้อมกันเลยก็เป็นไปได้ เพราะว่าทั้งสี่คนก็สนิทกันนะเนาะอืมถ้าแท็กทีมเข้าทั้งสองคู่ทีเดียวพร้อมๆกันก็น่าจะทำให้เราบรรดาแฟนคลับฟินไปไม่แพ้กันเลยเนาะ